สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาบ่ายโมงยี่สิบสี่นาทีนะครับ จะมาต่อกันใน อี พี ที่สามนะครับในการดูดวงอุ๊งอิ๊งแพทองธาร ในช่วงนี้ครับ ผมก็จะย่อหน้าต่างของ เอ ไอ ลงนะครับ อันนี้เราจะใช้ เอ ไอ ของ Gemini บ้างนะ ที่ผ่านมาก็นิยมใช้ OpenAI ChatGPT โฟร์ โอ นะครับ ตอนนี้ผมจะเปลี่ยนไปเป็นเมนูไข่ปลานี่ แล้วก็มาตั้งค่า เอ ไอ ผมจะเปลี่ยนเป็น Gemini สองจุดศูนย์ บ้างนะครับ แล้วก็มาดูดวงของอุ๊งอิ๊ง ว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ จะตั้งดวงจรมาวันเดือนหกเดือนเจ็ดนี่นะครับ โอเค ปิดก่อนนะครับ เอาเดือนเจ็ดเหมือนกันนะครับ ก็จะได้ข้อมูลที่เหมือนกัน เดี๋ยวนะครับ ผมต้องเข้ามาที่แต่งจานหน้าสองแสดงคำแปลนะครับ อ่ะ อ๋อไม่เหมือนกันนะตะกี้ผมตั้งแกนไว้ที่เซอุสที่มันหมายถึงเพื่อตั้งขออภัย ตอนนี้ผมจะดูดวงเฉพาะในเดือนเจ็ดเลยนะครับ สองคลิปแรกนี่เป็นแกนแกนเฉพาะนะ ที่เป็นเซอุสนะครับ อันนี้ขึ้น อี พี ใหม่นะครับ จะดูของเดือนเจ็ดนะครับ จะเห็นว่าบรรทัดแรกเนี่ยเป็นเมริเดียนเสาร์นะครับ ข้อมูลในคำแปลข้างล่างก็เป็นเมริเดียนเสาร์ กดปุ่ม เอ ไอ ครับ เราจะใช้ Gemini ของ Google นะครับ ในการแปล ผมเปิดจิ้มปุ่มเต็มจอก่อนเลยครับ รอเอามาแล้วครับ จากข้อมูลที่คุณให้ผมขอเรียบเรียงเอาคำพยากรณ์โดยอิงกับตามหลักโหราศาสตร์ยูเนียน สอดคล้องกับวัย สามสิบแปด ปีเพศหญิง และเหตุการณ์ที่น่าจะเกิดขึ้นในชีวิตแบ่งเป็นเรื่องๆดังนี้ ภาระและความรับผิดชอบช่วงนี้คุณอาจรู้สึกว่ามีภาระที่ต้องแบกรับมากขึ้น อาจเป็นภาระทางด้านงานหรือครอบครัว ครอบครัวนี่ก็ให้หมายถึงพรรคหรือหมู่คณะไปด้วยเลยนะครับ ทำให้รู้สึกกดดันว้าเหว่หรือเศร้าใจได้ นอกจากนี้ยังมีการรับงานใหม่เข้ามาเป็นงานที่ท้าทาย และต้องใช้ความอดทนอย่างมาก ข้อสอง การงานและอาชีพนะครับ อาทิตย์เป็นแอดเมตอสคุณมีความขยันขันแข็งอดทนในการงานเกี่ยวข้องกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์ทรัพยากรธรรมชาตินะครับ พุธเป็นพลูโต อังคารและเมตอสมีอุปสรรคและความล่าช้าในงาน แต่คุณจะแก้ปัญหาและผ่านพ้นไปได้ด้วยความสามารถของคุณ นอกจากนี้ยังมีงานพิเศษเข้ามานะครับ พฤหัสเป็นแอมตอสจะได้โชคลาภจากการทำงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับวัตถุดิบและทรัพยากรธรรมชาติ อาทิตย์อังคารครับแอมตอสงานบางอย่างอาจถึงจุดสิ้นสุด และมีการเปลี่ยนแปลง อาทิตย์ แอดไมตอสอังคาร อาจต้องทำงานในขอบเขตที่จำกัด หรือความชำนาญเฉพาะด้านนะครับ คุณจะได้รับโชคลาภจากการทำงานหรืออาจจะต้องได้พักผ่อนหย่อนใจ มีอุปสรรคเพราะว่านะครับครอบครัวปึ๊บเนี่ย เดี๋ยวผมจะอ่านรัวๆนะ เพราะว่า เวลาผมจะมีคลิปละห้านาทีเท่านั้นเอง ผมไม่อยากคลิปมันยาวกว่านี้นะครับ Gemini นี่ก็แปล สมการเรียกว่า แทบจะทุกสมการที่แอปนี้ให้ไปเลยนะครับ ไม่เหมือน ChatGPT เขาจะสรุปออกมาเป็นหมวดให้อย่างชัดเจนแล้วก็รวบสมการให้นะครับ อันนี้แยกเป็นเรื่อง นอกจากแยกเป็นเรื่องแล้วก็ยังแปลแทบจะทุกสมการนะครับ สรุป คุณจะเผชิญกับความท้าทายและการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะครับแต่ก็ผ่านพ้นไปได้แน่นอนนะถ้าคนเราไม่ตายนะ ทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปได้แน่นอนนะครับ โอเค นี่คือลักษณะคำแปลของ Google Gemini สองจุดศูนย์ ซึ่งบางท่านก็ได้ request เข้ามานะครับว่า เออ ช่วงนี้มันดีนะ ChatGPT มันอาจจะดูไม่ค่อยดีโง่ๆหน่อย ผมก็แสดงให้ดูแล้วนะครับ โดยใช้ข้อมูลของเดือนเจ็ดกรก กรกฎาคมนะครับ